สำหรับเนื้อหาในส่วนที่สามนะคะ เราจะว่าด้วยเรื่องการเลือกระดับการผลิตของ firm ที่อยู่ในระยะสั้นนะคะ ก็คือจะพิจารณาว่าถ้า firm อยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ แล้วทำการผลิตอยู่ในระยะสั้น firm จะเลือกระดับการผลิตตรงไหนจึงจะทำให้เกิดกำไรสูงสุดนะคะ เราทราบ production function ของ firm มาแล้ว เรารู้จัก cost แล้ว เรารู้จัก demand ของ firm ที่อยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์แล้วนะคะ เราจะเอา production function cost แล้วก็ demand มาพิจารณาถึง output ที่ firm จะผลิตแล้วก่อให้เกิดกำไรสูงสุด แล้วพิจารณาณระดับ output ต่างๆ ว่ากำไรที่ firm ได้รับเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราจะพิจารณาผ่านรูปกราฟนะคะ โดยให้แกนตั้งก็คือราคา cost revenue นะคะ แกนนอนก็คือ output ถ้า average total cost average variable cost ของ firm สะท้อนด้วยเส้น เอ ที ซี เอ วี ซี ตามรูปกราฟ marginal cost ของ firm สะท้อนตามเส้น เอ็ม ซี ตามรูปกราฟนะคะ เวลานักศึกษาวาดกราฟให้ระวังนะคะ ความสัมพันธ์ของเส้น เอ็ม ซี เอ วี ซี เอ ที ซี จะต้องเป็นไปตามทฤษฎีนะคะ ถ้า demand ของ firm สะท้อนตามเส้น P เท่ากับ เอ็ม อาร์ ตามรูปกราฟหรือราคาสินค้าที่ firm ทำการผลิตซื้อขายในราคา P บาท เราทราบเงื่อนไขการผลิตของ firm ระดับการผลิตของ firm ที่ทำให้ firm ได้รับกำไรสูงสุดก็คือจุดที่ เอ็ม อาร์ เท่ากับ เอ็ม ซี แต่ในตลาดที่เป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ เอ็ม อาร์ จะมีค่าเท่ากับ P เพราะฉะนั้นระดับการเลือกการผลิตที่ทำให้ firm ได้รับกำไรสูงสุดก็คือ firm จะเลือกนะระดับที่ P เท่ากับ เอ็ม ซี ก็คือจุดที่ P เท่ากับ เอ็ม ซี นั่นเอง หรือจุดที่เส้น P ตัดกับเส้น เอ็ม ซี ที่จุดสีแดงตามรูปกราฟ นั่นคือถ้า firm ต้องการกำไรสูงสุด firm จะทำการผลิต output จำนวน Q star เพราะณระดับ output Q star เราพบว่า เอ็ม อาร์ เท่ากับ เอ็ม ซี เพราะ เอ็ม ซี เท่ากับ P ถูกไหมคะ แล้ว P เท่ากับ เอ็ม อาร์ คำถามที่ตามมาคือถ้า firm ทำการผลิตณระดับ output เท่ากับ Q star กำไรที่ firm ได้รับเท่ากับเท่าไหร่ เราจะเห็นได้ว่าณระดับ output เท่ากับ Q star average total cost ของ firm สะท้อนที่จุด A ตามรูปกราฟ average revenue ของ firm สะท้อนที่จุด B ตามรูปกราฟ เพราะฉะนั้น average profit ต่อหน่วยนะคะ กำไรต่อหน่วยของ firm ก็คือระยะทาง เอ บี นั่นเอง เมื่อผลิตสินค้าจำนวน Q star กำไรต่อหน่วยเท่ากับระยะทาง เอ บี เพราะฉะนั้น total profit ก็คือพื้นที่แลเงาสีม่วงตามรูปกราฟ แสดงว่าถ้า firm ผลิตสินค้าณจุด Q star กำไรสูงสุดที่ firm ได้รับก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ที่แลเงาในรูปกราฟนะคะ ซึ่งนักศึกษาสามารถคำนวณพื้นที่แลเงาสีม่วงในรูปกราฟได้นะคะคำถามที่ตามมาคือแล้วพื้นที่แลเงาในรูปกราฟเท่ากับเท่าไหร่นะคะเราก็ต้องย้อนกลับไปพิจารณาว่าที่ผลผลิต Q star average total cost ค่าตรงนี้นะคะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เมื่อนักศึกษาทราบค่า เอ ที ซี หักด้วย P P หักด้วย เอ ที ซี ก็จะรู้ระยะทาง เอ บี แล้วเอาไปคูณกับ Q star ก็จะได้พื้นที่แรงเงาสีม่วงออกมานะคะคราวนี้เราจะพิจารณาต่อว่าถ้า firm ไม่ทำการผลิตณระดับผลผลิต Q star หรือ firm ไม่ทำการผลิตณจุดที่ เอ็ม อาร์ เท่ากับ เอ็ม ซี สิ่งที่เกิดขึ้นกับ firm คืออะไร เช่น ถ้า firm เปลี่ยนมาทำการผลิตที่ Q เท่ากับ เจ็ด นะคะ ข้างต้นเราจะเห็นได้ว่า Q star เท่ากับ แปด นะคะ แล้ว firm ทำการผลิตใหม่ที่ Q เท่ากับ เจ็ด ถ้า firm มาทำการผลิตณ output เท่ากับ เจ็ด สิ่งที่เกิดขึ้นกับ firm คืออะไร เราจะพบว่า P ที่ firm ได้รับต่อหน่วยยังคงเท่ากับ สี่สิบ บาทเหมือนเดิม P ยังคงเท่ากับ สี่สิบ บาทเท่ากับ เอ็ม อาร์ เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือ average total cost ณระดับ Q เท่ากับ เจ็ด ถูกไหมคะ average total cost ณ Q เท่ากับ เจ็ด จะอยู่ที่จุดตรงนี้นะคะ ไม่ได้ทับกับเส้นสีสีดำนะคะ Average revenue อยู่ที่จุด D average total cost อยู่ที่จุด B เพราะฉะนั้น marginal cost ของ firm อยู่ที่จุด C marginal revenue อยู่ที่จุด D ที่จุด D ก็คือค่า marginal revenue ด้วยถูกไหมคะ และที่จุด C คือค่า marginal cost เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการผลิตสินค้าณ output เท่ากับ เจ็ด marginal revenue มากกว่า marginal cost ดังนั้นการที่ firm ผลิตสินค้าณระดับ output เท่ากับ เจ็ด จะทำให้ firm สูญเสียกำไรไปเท่ากับพื้นที่แรงเงาสีเหลืองนะคะ หรือถ้า firm ผลิตสินค้าณ output เท่ากับ เจ็ด จะทำให้ loss profit เท่ากับพื้นที่แรงเงาสีเหลืองนั่นเอง ในทางตรงกันข้าม ถ้า firm ผลิตสินค้าที่ไม่ใช่ Q star เท่ากับ แปด แต่ไปผลิตณ Q เท่ากับ เก้า เราจะพบว่าณระดับ output Q เท่ากับ เก้า marginal cost มากกว่า marginal revenue ถูกไหมคะ marginal cost อยู่ที่จุด J marginal revenue อยู่ที่จุด H เกิดขาดทุนส่วนเพิ่มเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้า firm ไปผลิตณ output เท่ากับ เก้า จะทำให้เกิด loss profit เท่ากับพื้นที่แรงเงาสีเหลืองสามเหลี่ยมข้างบน เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อให้ firm ได้รับกำไรสูงสุด เงื่อนไขการผลิตของ firm ก็ยังคงอยู่ที่ เอ็ม อาร์ เท่ากับ เอ็ม ซี แต่ เอ็ม อาร์ มีค่าเท่ากับ P เพราะฉะนั้นระดับการเลือกการผลิตของ firm ในระยะสั้น ที่ทำให้ firm ได้กำไรสูงสุดก็จะเกิดขึ้นณจุดที่ P เท่ากับ เอ็ม ซี นั่นเอง